สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะลูกเราพบเจอกันเป็นครั้งที่สองของการเรียนออนไลน์นะคะ และวันนี้การเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ของเราครูออยนะคะก็จะมาให้ความรู้นักเรียนในเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติคืออะไรนะคะ สำหรับภัยพิบัติทางธรรมชาตินะลูก คือภัยอันตรายนะคะ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เน้นย้ำนะคะ ภัยอันตรายที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งมันก่อให้เกิดความเสียหายลูก ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายต่อชีวิตนะคะ ต่อทรัพย์สิน ต่อสภาพความเป็นอยู่ รวมไปถึงต่อเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อเลยนะคะว่าภัยพิบัติทางธรรมชาตินั้นมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ สำหรับภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ ก็จะมี หนึ่ง ธรณีพิบัติภัย สอง อุทกภัย สาม วาตภัยหรือภัยทางสภาพอากาศนะคะ สี่ อัคคีภัย และ ห้า นะคะ คือภัยพิบัติจากอวกาศ ซึ่ง ห้า ข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นธรณีพิบัติภัย อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย หรือภัยพิบัติจากอวกาศ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแต่ละอย่างนั้นถ้าเจาะลึกเข้าไปเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ถึงแม้ว่าคำพูดของภัยพิบัติเนี่ยจะยังไม่ค่อยคุ้นหู แต่ถ้านักเรียนเนี่ยได้มาฟังครูออยเจาะลึกไปมากกว่านี้ก็จะอ๋อ คำพูดมันพูดยาก แต่มันหมายถึงเรื่องง่ายๆแค่นี้เองนะคะ มาเริ่มดูกันเลยค่ะ เราจะเริ่มที่ภัยธรรมชาติอันที่หนึ่งหรือข้อที่หนึ่งก็คือธรณีพิบัติภัย สำหรับคำว่าธรณีหมายถึงพื้นดิน เพราะฉะนั้นธรณีพิบัติภัยนะคะ ก็คือภัยที่เกิดจากพื้นดิน หรืออยู่ใต้แผ่นเปลือกโลก ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวนะคะ ดินถล่มนะคะ ภูเขาไฟระเบิดหรือหลุมยุบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วย้ำอีกหนึ่งรอบ ธรณีพิบัติภัยคือเกิดที่พื้นดินหรือใต้พื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด หิมะถล่มนะคะ แล้วก็หลุมยุบนั่นเองค่ะ อันที่สองนะคะ มีชื่อว่าอุทกภัย สำหรับอุทกภัยนะลูก เป็นภัยที่เกิดจากน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำในป่านะคะ หรือว่าน้ำทะเลของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วก็คลื่นยักษ์สึนามิที่เคยเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าอุทกภัยเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย แต่ว่าสร้างความเสียหายอย่างมากเลยนะลูก ถ้าเกิดขึ้นนะคะ ถัดมาอันที่สามคือวาตภัยหรือภัยพิบัติทางสภาพอากาศ มันเกิดจากการที่สภาพอากาศนั้นแปรปรวน โดยการแปรปรวนก็อาจจะเกิดจากมีอุณหภูมิ หรือมีความกดอากาศที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บริเวณนี้เกิดภัยแล้งนะคะ หรือบริเวณนี้อาจจะมีฟ้าผ่ามีพายุนะคะต่างๆนะคะ ถัดมาอันที่สี่คืออัคคีภัย อัคคีภัยนะลูก คือภัยที่เกิดจากไฟนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วยกตัวอย่างเช่น ไฟป่าหรือไฟไหม้ป่า ซึ่งทั้งไฟป่าและไฟไหม้ป่านะคะ เป็นภัยที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งมันเกิดขึ้นเองยังไงลูก เกิดขึ้นเองโดยที่ต้นไม้ที่อยู่ในป่านะคะ มันมีการเสียดสีกัน เวลาลมพัดเนี่ยมันเสียดสีกัน จนเกิดเป็นประกายไฟแล้วเกิดการลุกไหม้ ลุกไหม้ในป่านะคะ แล้วมันก็ลามไปทั่ว หรือบางทีบางครั้งก็เกิดจากการกระทำของมนุษย์เรานะคะ ถัดมาอันสุดท้ายก็คือภัยพิบัติจากอวกาศ คำว่าอวกาศนักเรียนก็นึกออกไปนอกโลกเลย เพราะฉะนั้นแล้วภัยพิบัติจากอวกาศคือภัยที่เกิดจากนอกโลกของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น อุกกาบาตพุ่งชนโลก พายุสุริยะเป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วความรู้ของเราในวันนี้ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ธรณีพิบัติภัยอันแรก ธรณีพิบัติภัยคือเกิดบนพื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดนะคะ แล้วก็พวกหลุมยุบเป็นต้น ต่อมาอันที่สองคืออุทกภัย คือภัยทางน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำท่วมหรือคลื่น คลื่นน้ำนะคะ เช่นเหมือน สึนามินะคะ ต่อมาวาตภัยก็คือเกิดจากการที่สภาพอากาศของเราเนี่ยมันแปรปรวน ทำให้บริเวณต่างๆเนี่ยมีสภาพอากาศที่ต่างกันออกไป เช่น บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีภัยแล้งนะ ภาคใต้ก็มีพายุฝนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถัดมา สี่ คืออัคคีภัย อัคคีภัยคือภัยไฟนะคะ คือไฟ เพราะฉะนั้นแล้ว อัคคีภัยเป็นภัยที่เกิดจากไฟนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไฟไหม้ป่าเป็นต้นนะคะ สุดท้ายเลยคือภัยพิบัติจากอวกาศก็คือเกิดที่นอกโลกของเรา เช่น อุกกาบาตพุ่งชนโลกเป็นต้นค่ะ สำหรับวันนี้นะลูกนะ เป็นการให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องรอบตัวของเรา ซึ่งเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ ชื่อของภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยอาจจะเรียกยากหน่อย แต่ถ้านักเรียนได้ดูที่ครูออยเนี่ยเจาะลึกไปในแต่ละตัวอย่างนะคะ ก็จะเห็นว่า อ๋อ ธรณีพิบัติภัยคือเป็นภัยที่มันเกิดบนพื้นดินของเรา หรือใต้พื้นโลกนะคะ แต่ถ้าเป็นอุทกภัยคือภัยที่มันเกิดจากน้ำ วาตภัยคือภัยที่มันเกิดจากลม หรือสภาพอากาศมีการแปรปรวน อัคคีภัยก็คือภัยที่เกิดจากไฟ และสุดท้ายภัยพิบัติจากอวกาศก็คือเกิดจากนอกโลกของเรานะคะ ง่ายๆลูกวันนี้คุณครูไม่ฝากแบบฝึกหัดหรืองาน แต่ครูอยากเน้นย้ำให้นักเรียนได้ดูคลิปเพื่อทบทวนนะคะ อาจจะให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยอาบอกว่าธรณีพิบัติภัยคือภัยทางไหน อัคคีภัยคือภัยทางไหน แล้วก็นักเรียนตอบแล้วก็ยกตัวอย่างนะคะ เพื่อเป็นการได้รับความรู้นี่คือความรู้รอบตัวนะลูกนะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ